คนที่มีความเครียดกับซึมเศร้าเนี่ยหลักๆเลยแล้วเนี่ยเราจะต้องควบคุมแป้งและน้ำตาลนะครับเขาพบว่าคนที่กินแป้งและน้ำตาลเยอะๆนะครับปรากฏว่าจะมีภาวะของการเป็นซึมเศร้านะครับได้เยอะกว่านะครับมีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจว่าจับคนที่มีความเครียดและซึมเศร้าเนี่ยครับมากินอาหารกลุ่มของคีโตครับคือเน้นโปรตีนกับไขมันที่สูงขึ้นลดแป้งและน้ำตาลลงนะครับอย่างสุดโต่งเลยนะครับพบว่าพวกนี้ครับประมาณห้าสัปดาห์ดีขึ้นจากภาวะเครียดหรือซึมเศร้าเลยประมาณยี่สิบสัปดาห์ครับหลายคนหายจากภาวะนี้ครับไม่ต้องทานยาเลยเห็นไหมครับฉะนั้นถ้าเราจะทานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเน้นผลิตภัณฑ์ที่ไปคุมแป้งและน้ำตาลนะครับก็คือตัวซิปล็อกกับตัวรูมคอฟฟี่เหมือนที่บอกครับเป็นตัวที่ช่วย จับแป้งและน้ำตาลเผาผลาญไขมันได้ดีมากนะครับงั้นสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลัก นอกนั้นเนี่ยให้เสริมตัวที่มีพรีไบโอติกหรือใยอาหารที่เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียนะครับเป็นตัวหลักเข้าไปนะครับ ตัวพรีไบโอติกนะครับจะมีในตัวผลิตภัณฑ์เราเนี่ยหลักๆเนี่ยครับอยู่สี่ตัวตัวที่มีพรีไบโอติกเยอะที่สุดก็คือตัวรูมไฟเบอรี่นั่นเองนะครับตัวซิปเวพัทก็จะมีตัวไฟเบอร์คอมเพล็กซ์นะครับที่เป็นใยอาหารนะครับตัวบูมคอลลาเจนพัทก็จะมีตัวเอ่อ กาแลคโตโอลิโกแซคคารายนะครับที่เป็นตัวพรีไบโอติกที่เป็นสารสำคัญในน้ำนมแม่นะครับแล้วก็ตัวรูมคอฟฟี่เนี่ยก็จะมีสารพวกอินูลินอย่างเงี้ยครับที่เป็นตัวพรีไบโอติกฉะนั้นถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาทานอาหารในสี่ตัวนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเราก็มั่นใจได้ว่าเขาได้ตัวพรีไบโอติกเข้าสู่ร่างกายแต่ว่าถ้าเขาไม่มีสี่ตัวนี้อยู่เราก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับในสี่ตัวนี้จัดให้เขาหรือจะทานทั้งสี่ตัวด้วยเพื่อไปประกอบไปช่วยในโรคอื่นๆของเขาก็ได้เลยนะครับฉะนั้นในความเครียดและซึมเศร้าเนี่ยเน้นไปที่ซิปล็อกกับรูมคอฟฟี่ก่อนนะครับแล้วก็มาเติมด้วยตัวพรีไบโอติกที่สำคัญสี่ตัวนี้เข้าสู่ร่างกายนะครับ